ที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า เอ็ม วี ไอ พี เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ Yo what's up it's me Notice สวัสดีน้องทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่ Notice อีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำปฏิทินอีเวนต์ของอัปเดต แปดจุดศูนย์ ให้นะครับผมก็หลังจากที่อัปเดต เจ็ดจุดห้า เนี่ยพี่ทำไปแล้วแหละ แต่ว่าลงในแค่ Discord ก็ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอให้ เพราะว่ามันผ่านไปนานแล้วพี่เพิ่งนึกได้ว่าเออมันน่าจะทำนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำให้แล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของ แปดจุดศูนย์ นะครับผมโอเค ก็สำหรับในส่วนของอีเวนต์ แปดจุดศูนย์ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เพิ่มเข้ามา บางอีเวนต์ก็เป็นอีเวนต์เก่าที่เอามา rerun ใหม่ บางอันก็มีอะไรแปลก ๆ บางอันก็เออก็นานขึ้น บางอันก็สั้นลงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันเลยว่าแต่ละอีเวนต์ช่วงไหนบ้างนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เริ่มที่สามอันแรกก่อนเลยนะครับ มี I Sacrifice นะครับ อันนี้ทั้งอัปเดต แปดจุดศูนย์ นะ อัปเดต แปดจุดศูนย์ นะครับ I Sacrifice เนี่ยคือมีเป็นอีเวนต์ในกรณีที่เราเนี่ยจะทำหากริฟฟิตนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัว Griffith เนี่ยอีเวนต์ I Sacrifice เนี่ยก็คือจะทำให้สุ่มเกิดอีเวนต์สุริยุปราคานะครับ โอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ช่วง wave หนึ่งถึง wave สิบ นะครับ อันนี้เทคนิคละกันวิธีการหาก็คือชาวแชทบอกมานะ อันนี้พี่ไม่ได้รู้เอง ชาวแชทบอกมาว่าเวลาที่เกิดสุริยุปราคาเนี่ยมันจะชัดเจนมาก มันจะเกิดขึ้นก่อนที่จะขึ้น wave พอมานับ cooldown อ่ะมันจะมีแสงเหลืองๆแล้วเปลี่ยนเป็นเป็นแบบว่าอีกโลกหนึ่งนะครับ ซึ่งพอหลังจากเกิดอันนั้นขึ้นแล้วอะให้เราขาย unit ทิ้งให้หมดเลยนะครับ พอโดเมนนั้นมันจบอะเราก็จะได้รับ unit ตัวของกริฟฟิตนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะ อาจจะไม่ใช่ถูกที่สุดแต่มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ฉะนั้นพี่จะแนะนำแบบนี้นะ ต่อไปนะครับ Unending Rage นะครับผม Unending Rage เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ Evo Unit จากตัวอัปเดต Berserk หรืออัปเดต แปดจุดศูนย์ นั่นเอง ซึ่งถ้าเป็น Griffith กับกัตเนี่ยจะได้ สามสิบ เหรียญ แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยจะได้ สิบห้า เหรียญ รวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้า เหรียญนะครับ ก็ใครที่อยากได้ reroll อันนี้ก็คือแหล่ง reroll ชั้นดีเลยนะครับ ต่อไป Frenzy Trials นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่นะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่า เฮ้ย มันคืออะไรวะ Pre-made State นะครับ ก็ตัวของ Frenzy Trial เนี่ย เอามาเพื่อที่จะได้ทดลองเล่น unit ใหม่ๆใน Trial ก่อนนะครับ ประมาณนี้คือนี่คือหน้าที่หลักๆของตัว Frenzy Trial นะ เวลากดเข้าไปในตัว Event เนี่ย มันจะมี View Trial กับ Event Shop อะไรใช่ไหมกด View Trial เราสามารถเลือกเล่น unit ได้ทั้งหมด ห้า ตัวนะ มันก็จะมีตัวของ Griffith กัตอ่าโกโด มีซิลเก้ แล้วก็มีตัวของสกาวไนท์อ่า ประมาณนี้ ต่อไปเราจะไล่ไปตามไทม์ไลน์นะ เดี๋ยวค่อยแวะมาอีก สาม อันนี้เนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่อ่าเป็นอยู่ทางอัปเดตเลย ต่อไปตอนนี้ที่เกิดขึ้นอยู่คือ Raiding Rift นะครับ ลด cooldown Rift จาก สาม ชั่วโมงเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อันนี้เข้าใจง่ายๆนะครับ โดยอันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นช่วงวันที่นับตั้งแต่วันอัปเดตแล้วกันนะครับ ตั้งแต่วันอัปเดตถึงวันที่ สามสิบ นะครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าวันเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ประมาณวันหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องเผื่อไว้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็น The Strongest นะครับ The Strongest เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องเอาโกโจเนี่ยไปเคลียร์ด่านด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยมันมีเทคนิคอยู่นะ คือเราเนี่ยให้ไปลง Odyssey Mode Limitless นะครับ อันนั้นเนี่ยมันนับเหมือนกันนะ ซึ่ง ยี่สิบห้า ด่านนั้นนะก็คือ ยี่สิบห้า นาที ซึ่งมันไวมาก ถ้าเป็นอันอื่นเนี่ยลงด่านปกติ ห้า นาที ห้า นาทีคูณ ยี่สิบห้า เท่าไหร่โอ้ร้อยกว่านาทีนานไปทำ Odyssey Limitless พอพอเราทำอันนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อได้ อ่า แบบนี้แบบนี้ ซึ่งระยะเวลาก็จะอยู่ถึงวันที่ หนึ่ง เดือนหน้านะ แล้วก็ร้านค้าของตัวโกโจตรงนี้ The Strongest ตรงนี้สามารถแลก reroll ได้ทุกชนิดนะครับ แล้วก็แว่นโกโจด้วย หลายๆคนนะงงนะว่าสรุปแล้วเนี่ยโกโจร่าง Vanguard เนี่ยมาไหมโกโจร่าง Vanguard เนี่ยเน้นก่อนนะว่าไม่ได้มานะ แต่ว่ามันเป็น Familiar Vanguard ซึ่ง Familiar Vanguard ตรงนี้พี่เดานะ พี่ยังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีใครได้นะ ตัวแว่นโกโจ Vanguard เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะนะใส่ได้แค่โกโจตัวเดียว อ่า เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะโกงไปนิดนึงเคต่อไปเราจะไปที่ Recurring Decadence อีกแล้ว โอ้ชื่อนี้คุ้นพี่พูดชื่อบ่อยมากนะครับ ตัวนี้คือการที่เราเคลียร์ด่านโดยที่ไม่ได้มีตัวอะไรจำเป็นเป็นพิเศษก็คือแค่เล่นนะเล่นให้ครบ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ง่ายๆ ได้เหรียญ ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ ตัวของโกโจก็ได้ ยี่สิบ อันนี้ก็ได้ ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะมีช่วงเนี่ยช่วงที่มันทับกิจกรรมกันเท่ากับว่าช่วงเนี้ยถ้าสมมติว่าเราจะไม่แลกโกโจอะช่วงนี้เราจะได้ reroll เยอะมากนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยสี่วันเนี้ยเราจะได้ reroll ถึงวันละ สี่สิบ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะแค่เล่นเฉยๆนะเราเล่นแล้วเราใช้แค่โกโจอะ สี่สิบ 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 ร้อยหกสิบแล้วอะเออ อันนี้คือโหดนะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อยากแลกแว่นโกโจขนาดนั้นนะช่วงนี้จะเป็นช่วงทำ reroll ที่ดีมาก ต่อไปเป็น Evolution Madness นะครับ Evo Unit เก่าใช้ดาวน้อยลงครึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีเล่น Legend Stage สามตาแรกของวันได้ดาวเขียวคูณ สอง นะ อีเวนต์นี้ก็จะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สอง นะครับอันนี้เออ Recurring Decadence เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ถึงวันที่ สาม ลืมบอกวันไป ต่อไปตามไทม์ไลน์ก็จะเป็น Familiar Folly Familiar Folly อ่ะรู้ๆกันอยู่แล้ว เพิ่มอัตราการ drop Corruption สาม สี่ ลดอัตราการ drop Corruption หนึ่ง สอง นะครับผม จะเกิดขึ้นช่วงวันที่ สาม สี่ ห้า นะครับ สอง วันวันนี้น้อย อันนี้น้อยหน่อยนะ เออ ต่อไปเป็น Odyssey Outrage นะครับ ก็คือเพิ่มรางวัลโหมด Odyssey โหมด Play นะครับ ไม่ใช่โหมด Limitless นะ โหมด Play คือโหมดปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งจะเพิ่มอยู่กี่วันวะ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่วันที่ สาม สี่ ห้า ถึงวันที่ หก นะครับ สี่ วันประมาณนี้ ต่อไปมันจะมีอีกอีเวนต์หนึ่งเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดไม่รู้มันจะขึ้นมันจะขึ้นจอไหมนะ โอเคมันขึ้นจอเนาะ เอออ๋อเอาช่างมัน <laughs> แช่ เอ เอฟ เค อยู่ คือจะบอกว่ามันมีมันมี event calendar อันหนึ่งที่มันเป็นเครื่องหมายสงสัยอยู่ อันเนี้ยเขายังไม่บอกมาว่ามันคืออะไร แต่พี่เดาเล่นๆนะ เดาเล่นๆนะครับ เดาเล่นๆ เอ่อ คือตอนนี้เนี่ยมีน้องคนนึงส่งข้อมูลมา มันเป็นจะบอกข่าววงในมันก็ไม่เชิง เอาเป็นว่ามันเป็นข่าววงเล่าแล้วกันนะครับ นอกจากแว่นของโกโจแล้วเนี่ย มันจะยังมีนิ้วของซูคุนะด้วย อ่า ที่เป็น Familiar อีกอันนึง ฉะนั้นพี่แอบคิดว่าหรือว่าพอโกโจหมดแล้วอะจะมี quest ของซูคุนะมาอีกอันนึง ลักษณะคือแลก reroll ได้เหมือนเดิม แต่ว่าจากแว่นโกโจอาจจะเปลี่ยนเป็นนิ้วซูคุนะที่เป็น familiar ระดับ Vanguard ที่ใส่ได้แค่ซูคุนะอย่างเดียว อ่า อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะ อันนี้รอดู อันนี้เดาเล่นๆนะ เดาเล่นๆ แต่ว่ายังไม่ได้การันตีนะ แต่ถือว่าพี่คุยคุยกันไว้ก่อนละกันสำหรับสำหรับแบบว่าชาวแชทช่องเรานะ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ something shiny หรือ shiny คูณสองที่หลายๆคนโอ้ยชอบปรับปลื้มปิติยินดีนะ ก็ shiny คูณสองนะครับ ก็จะเกิดขึ้นวันที่ แปด นะครับ ถึงวันที่ สิบ นะครับ สอง วันนะครับผม ก็คือมันจะคาบเกี่ยววันที่พี่บอกเนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ ต่อไปเอ่อ Shining Sun Shining Sun ก็แก้วชาคูณสองแก้วน้ำคูณสองนะครับ ก็เกิดขึ้นวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ นะครับ แล้วก็สุดท้ายมันจะเว้นช่วงอยู่ประมาณ สอง วัน อันนี้พี่ไม่รู้พี่คิดผิดไหมนะ ก็จะข้ามไปวันที่ สิบเจ็ด เลย วันที่ สิบเจ็ด ก็จะเป็นดอกไม้คูณ สอง ช่วง สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวของ อีเวนต์ปฏิทิน หรือปฏิทินอีเวนต์อัปเดต แปดจุดศูนย์ นะครับ คลิปค่ะคลิปอ่าสวย คิดว่าเอ่อพี่ก็น่าจะสรุปให้หมดแล้ว คือวันอาจจะมีการคลาดเคลื่อน ฉะนั้นพี่แนะนำว่าลองไปคำนวณเองอีกทีนึงจะชัวร์กว่า แต่พี่คิดว่าพี่ก็น่าจะแม่นประมาณนึงแล้วนะครับ อาจจะมีเขาเรียกว่าคลาดเคลื่อนวันวันถึงสองวันไม่เกินนี้นะครับผมประมาณนี้นะโอเคยังไงใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในก่อนหน้าสวัสดีนะครับ